สวัสดีครับวันนี้ผมช่างพรศักดิ์ ชาสงวนครับสิพาพี่น้องมาซ่อมแคนนะครับ ซ่อมแคนเบื้องต้นนะครับผมแคนมันจะมีอาการอยู่ 2-3 อย่างนะครับ คือ อาการที่หนึ่งก็คือแคนเวลาเขาเป่าหรือดูดมันบ่ดัง อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าแคนลิ้นปิดนะครับ แล้วก็ อาการที่สองคือแคนมันเฮาดูดค่อยๆ แล้วมีเสียง ตัวนั้นมันจะเป็นลิ้นลงนะครับบัดนี้ถ้าเป่าค่อยๆมีเสียงตัวนั้นลิ้นขึ้น เฮาสิฮู้ได้จังไดนะครับ อาการลิ้นลงนี่ฟังไว้ดีนะครับ คือเฮาดูดค่อยๆบ่ต้องปิดหูนะครับ มันจะมีเสียงนะบัดนี้เฮาสิไปค้ำเบิ่งนะครับ ลูกใดที่มันลงมันสิเสียงมันสิเป็นการขึ้นการลงมันสิบ่คือกัน อันนี้ปกตินะครับ ปกตินะครับบัดนี้เบิ่งลูกต่อไป นี่ครับอาการลิ้นลงมันจะเป็นเสียงมันจะเป็นลกเล็กลกเล็กนะครับ ลิ้นขึ้นก็เป็นเสียงขึ้นกันนะครับ เพราะฉะนั้นลูกนั่นเขาก็ต้องถอดนะครับ บัดนี้อุปกรณ์มีอย่างแน่มี บ่ได้หลายครับผมอย่างเดียวนี่ครับ ครับเป็นไม้ไผ่นะครับเด้อนี่ครับตัวนี้เขาก็ปาดให้มันหนานะครับ ตัวนี้ปาดให้ความหนากับประมาณจัก3 มิล เพื่อให้มันหลุมช่องแคนนะครับตัวนี้ นะครับความกว้างก็ประมาณเซนครึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงปลายนี่เฮ็ดบางๆนะครับนี่ครับบางๆเพื่อที่เขาไว้จิกขึ้นสุดนะครับมาทีนี้เขาก็ที่มาถอดจังไดนะครับนี่ก็ถ้าแม่นเขามีน้ำเขาก็จุ่มน้ำถ้าบ่มีน้ำก็ใส่ไม้ นะครับ น้ำลายเลยนะครับลิ้นนี่นะครับเนาะ เขาก็มา ง่ายขี้สูตรนี่ครับ จิ้มขี้สูตรนี่นะครับเด้อ ครับมาลูกเสียงสั้นนะครับเขาก็จิ้มนี่ นะครับทั้งสองส่วนนะครับสองด้าน นี่ครับแค่นี้นะครับง้างขี้สูตรขึ้นนะครับ แล้วก็ดันลงนะครับเอาไม้ตัวนี้ ดันใส่ปลายลูกแคนนะครับ แต่ว่าขี้สูตรถ้าแม่นมันแข็งเขาต้องเอาแคนไปตากแดดก่อนเลยครับได้ นะครับให้ลิ้นมัน ลงมานะครับ อาการแบบนี้มันจะเป็นลิ้นลงครับนี่ปลายลิ้นแคนมันจะเป็นมุมๆลงนะครับ ถ้าแม่แคนลิ้นขึ้นปลายลิ้นมันจะเงื้อขึ้น นี่ครับถ้าคนหูค่อยๆหูนะครับ นี่เขาสิเฮ็ดจังไดนะครับ อาการแคนลิ้นลงนี่เขาต้องดูดลมขึ้นแค่นะครับ แต่ว่าต้องปิดหูนะครับนะ นี่ครับ นะครับ มันจะขึ้นมาปกตินะครับ เสียงมันจะอยู่ การดิ้นของเสียงจะเป็นปกติ นะครับ แค่นี้เสร็จนะครับเขาก็ ดันขึ้นนะครับนี่ นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับลูกนี้นะครับ ลูกนี้ครับอันนี้ เฮ็ดคือกันทุกลูกนะครับ ลิ้นขึ้นลิ้นลงลิ้นติด ก็ง่ายที่สุดเหมือนกันนะครับ บ่ได้มีหลายขั้นตอนนะครับ บ่ได้ยุ่งยากครับผม อย่าไปคิดว่ามันสิยากนะครับเป็นเรื่องแค่ง่ายๆนะครับ ดันลงนะครับ ลูกเศษมันจะปิดหูนับนะครับเราต้องดันลงมา ให้หูนับออกมานะครับ นี่ครับอันนี้คืออาการแคนลิ้นลงนะครับเขาก็ต้องปิดหูตัวนี้ดูดให้แง่ง นี่คือได้ปกติครับผมอันนี้เขาก็ดันเขา นะครับดันอยู่ระดับเก่านะครับ และอีกลูกนึงครับผม นะครับเฮ็ดคือกันครับผม อย่าลืมนะครับเด้อที่สำคัญ ถ้าขีดสูตรแข็งเอาแค้นไปตากแดดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเฮ็ดให้ลูกแค้นแตกนะครับ เรียบร้อยครับผม หมดนะครับหมดทุกลูกแล้วครับอัน นี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเขาก็ต้องมารีดขีดสูตรนี่ครับ เพื่อบ่ให้ลมออกนะครับ เฮ็ดคือกันทุกลูกนะครับ ลูกแค้นลูกใดที่มันลิ้นนอง เพิ่นเรียกว่าอาการแคนลิ้นนองนะครับถ้าผมภาษาสร้างว่าแคนลิ้นลงลิ้นขึ้นลิ้นลง หรือว่ากะ แคนบ่ดังนี่เอิ้นแคนลิ้นติดนะครับ เอารีดไปนี่แล้วเขาก็ต้องมาจิกทั้งข้างนะครับ เดินจิกด้านข้างครับ นะครับเฮ็ดทุกลูกครับ แล้วก็เขาก็รีดอีกรอบนึงนะครับ กับรีดขี้สูตรให้แน่นนะครับ เพื่อบ่ให้ลมออกด้านข้างนะครับ ขี้สูตรก็จะ บ่อยากอ่อนไปเลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่แดดนะครับ พอดีหนืดๆครับตัวนี้ มันเขาก็สิผ่ากลางครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผ่ากลาง ดันไปข้างหน้านะครับ ก็ดันไปข้างหน้าเพื่อจะขี้สูตรมันไหลใส่กันแล้วก็ดึงกลับนะครับ เฮ็ดสองด้านด้วยกันนะครับ ดันไปข้างหน้านะครับ ตัวนี้ก็ดันไปข้างหน้า แล้วก็ดึงกลับนะครับแค่นี้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับฟังเสียงครับเนี่ย คือบ่ดังคือเป็นแค่เงียบปกตินะครับ นะครับผมเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับการส่องแคนครับผมครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับขอบคุณครับ